สวัสดีจ้า สาวซิ้มกินแซ่บมาและจ้า วันนี้ไปตลาดคลองถมได้ยำหอย ยำหอยแครง กับยำปลาหมึกจ้า บ่ได้เฮ็ดเองนะจ้าซื้อเพิ่นมา อันนี้ยำหอยแครงจ้าอันนี้ยำหอยแครง อู้ เป็นตาแซ่บ นี่จ้ะยำหอยแครง ตัวนี้ยำปลาหมึกจ้ายำคางปลาหมึก ถุงละ50 บาทจ้าตลาดคลองถมท่าตูม นี่จ้า มาจ้าแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง สาวซิ้มหายไปโดนบ่ได้เฮ็ด <laughs> ปวดฟันค่ะพี่น้องกินหยังก็บ่ได้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำมามื้อนี้หายปวดแล้วก็เลยจัดยำหอยแครงจ้ากับยำปลาหมึก ซิมเหมือนกันพี่น้อง แซ่บของเพิ่นอยู่จ้ะ ก็ยำหอยแครง นี่ตัวใหญ่ๆยำหอยแครง แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผักหลาย <laughs> ปวดฟันกินบ่ได้ ผักเกษตรนิดหน่อย นะจ้า มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยหอยแครง ถุงละ50 บาทในตลาดคลองถม เห็นบ่ แซ่บพี่น้อง กินบ่ได้ตั้งเป็น2 อาทิตย์แล้ว มันไง มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ของเพิ่นนี่เด้อหอยแครง บ่แพงนะแหม เพิ่นยำขายถุงละ50 บาท แซ่บอยู่พี่น้อง เป็นตอนปลาหมึก จ้ะ ตัวใหญ่ใหญ่หอยแครงหั่น ยำแห้งบ่ได้ ปวด คนอยากก็อยาก แต่ก็ปวด สีสันก็เป็นตากินพร้อม แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บคัก ผู้บ่าวถอดเสื้อเก็บของ มาแต่ขายของเมื่อกี้ ปวดก็กินคือเก่าพี่น้อง คนเคยกิน บ่ได้กินก็อยู่บ่ได้ มันตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง หอยแครง มันบ่ให้อยากจั่งใดเนาะ หายไปเป็นตั้ง 2 อาทิตย์บ่ได้ทำ บ่ได้กิน บ่ได้เฮ็ด ยากนำปวดฟัน มันแตก แล้วเลยปวด ลูกสาวมาจากโรงเรียน มายังเร็วแท้ จ้า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผู้ที่ติดตาม ผู้ที่กดไลค์ แสดงความคิดเห็นมา ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้สาวซิ้มเฮ็ดคลิปต่อไปอีกจ้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับสาวซิ้มอีกเด้อจ้าเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับสาวซิ้ม จะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกนะจ้า สวัสดีจ้า